สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า <laughs> Bonjour mes amis français ça va โอ้พี่น้องเอ้ยยายศิริพรมาเฮ็ดงานพี่น้อง อันในฝรั่งเศส เขามีงานแข่งขันมอเตอร์ไซค์พี่น้อง เขาเอิ้นนั่นเบิร์นดอกว่าซั่นมีทุกปีจ้ะ อันละก็ว่าสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง ใกล้ๆว่าจะไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นแต่ว่าออกที่ทำงานบ่ได้พี่น้อง อุตส่าห์มาก่อนเวลา <laughs> อัน เขาอัน เป็นประตูอันอหย่างก็อัตโนมัติแหมต้องมีรถเข้ารถออกค่อยสิออกได้พี่น้อง เอามาเบิ่งทางนอกเอาเด้อจ้ะเด้อเบิ่งสิพาเบิ่งจ้ะ นี่ประตูที่ทำงานพี่น้องเข้ามาแล้วออกไปถ้าบ่มีรถออกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเบิ่งมอเตอร์ไซค์พุ่นล่ะเห็นบ่พุ่นล่ะ จอบเบิ่งเอา <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วพุ่นน่ะมีแต่คันงามๆเห็นบ่พุ่นน่ะ พุ่นล่ะพี่น้อง พุ่นล่ะงามบ่พี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วเยอะแยะเลยจ้ะ ไปแล้ว คันนี้ก็งามพี่น้องพุ่นน่ะมึงดูไปแล้วพุ่นล่ะ แลนมนติว ไปแล้วพุ่นล่ะพี่น้อง แบบนี้ก็มีจ้ะพุ่นน่ะงามบ่ <laughs> จอบเบิ่งรถมอไซค์พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงเลิกงานยายศิริพรเลิกงาน2 ทุ่มพี่น้องเดี๋ยวอันสิถ่ายให้เบิ่งเด้อมื้อแลงเขาแข่งเสร็จเขาก็สิมามีการกินเลี้ยง กินเลี้ยงสังสรรค์กันล่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเด้อเดี๋ยวอัน มื้อแลงสิถ่ายให้ใหม่คันเลิกงานแล้วนะคะ เพราะว่า สิเข้าไปงานแล้วไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ ชิวๆไปจ้ะ <laughs> ฝรั่งเศสก็ยังร้อนอยู่อากาศยังบ่หนาวดอก นี่ล่ะ สิเข้าไปทำงานแล้วจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหละพี่น้อง ชีวิตในฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาทุกปีนั่นแหละเว้าถึงกันการแข่งมอเตอร์ไซค์นี่ก็ได้ ปีหนึ่งมาเทื่อนึงพี่น้อง นะคะได้ยินเสียงบ่แตกกบๆอยู่ แต่เขาบ่ให้เขาพนักงานเข้าไปพี่น้องปีนี้นะคะ เพราะว่า คนข้างนอกเขามาหลาย คนข้างนอกเขามาหลายจ้ะ ก็เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งดอก <laughs> ได้ยินแต่เสียง <laughs> นั่นล่ะ ชีวิตเมืองนอกพี่น้องเอ้ยมีหยังก็อยากถ่ายอยากแบ่งปันให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปไปไปซ้ำนี่ละเว้าหลายยายห้างเออ บอกแล้วบอกอีกว่าสิไปก็บ่ไป <laughs> คิดฮอดพี่น้องคือเก่า ไปพี่น้องซ้ำนี่ละบ๊ายบายไปแทบบัดนี้เนี่ยเอาในกับมิ่นไว้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า พยายามที่ไปเยี่ยมยามถามข่าวดอกช่วงนี้งานหลายก็บ่ค่อยได้ ไปหาผู้ใดเท่าใด โอเค ไปแล้วค่ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ